เขาเรียกว่างานที่นี่ จักรพงษ์นะครับนี่บริเวณมัสยิดจักรพงษ์ทางเข้าอ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ครับ มีความน่าสนใจหลายอย่างอยู่ อ่าอันนี้จะมี ของขายเนาะ ทางอ่า นี่ข้าวคลุกกะปิ ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นพื้นที่ใช้สอย เมื่อกี้ได้สอบถาม กับพี่ที่อยู่แถวบริเวณนี้นะครับก็กล่าวถึงว่าตรงนี้คือ ที่ที่ตอนนี้คือทางมัสยิดเป็นคนดูแล ตอนนี้ก็ปรับพื้นที่ให้มาเป็นพื้นที่ที่ เอ่อ ทำงานตรงนี้นะครับ ให้ร้านค้ามา ออกงานที่นี่ เฉพาะในช่วงที่มีงานนี้เท่านั้นนะครับ อ่านี่มันมีแผนที่ของชุมชนเนาะ อ่ะ มี มีใบเยะ มีใบเยะมีปะเปี๊ยะแล้วก็มี เอ่อ ที่นี่จักรพงษ์อ่า นะครับนี่คืองานไปอืม โอเค พี่น้องชาวมุสลิมจะมาร้านค้ากันก็มีก๋วยเตี๋ยว
สมาพันธ์จีนและสมาพันธ์จีนคน และท่าน
อันนี้ก็
เรา
เครป
ไม่
ครับ
ท่าน
อ่านี้หมดละ
ที่ปรึกษา จีน ผู้บริหารทีท่าน
หอยทอด
สำนักงาน นายก ท่านผู้พิพากษา คณะหนึ่งร้อย
หอยทอดไปแล้วทุกงาน
ท่านประธาน
คือ
ผู้สุดยอดนายกสมาคมมิตรภาพไทยปากีสถาน
อันนี้เป็นยำ
ท่านประธานจัดงานร่วมที่นี่จักรพงศ์หกเจ็ด
ยำข้าวทอดนะครับ
ท่านประเสริฐ ฮัจญีฮัสซันลิมานะ
อืม
และท่านอุมัรฮัจญี
โอเค มีก๋วยเตี๋ยว
ขอบคุณที่สาธุชุกรมา มุสลิม
นี่คือก๋วยเตี๋ยว
ท่านยูสุ
หม้อใหญ่เลย
ศาสนาอนันต์ ท่านราวีธรรมคีรี ท่านนายกสุรภาโรจน์
อืม ทำน่าสนใจมาก
จากสุภา คณะกรรมการจัดงาน
<laughs> โอเคอันนี้หมดแล้ว
คณะกรรมการมัสยิด
เรียบร้อย
สาธุ
แล้วพอเรามาบ่ายๆเขาก็จะหมดกันละ
และผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานวันนี้ทุกท่าน
นะครับคนเยอะมาก
ด้วยความยินดี ขอทุกคนขอ ฮานะฮูวะตะอาลา
มีกะเพรา
ผู้จัดงาน
เป็นเนื้อย่างเนื้อสเต๊ะนะ
ครั้งนี้ ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อใช้ในกิจการของมัสยิด
ครับโอเค ในด้านนี้จะเป็นแกะ
และส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา ของบรรดาเยาวชนมุสลิม ซึ่งการกระทำเหล่านี้
แกะเขาจัดอย่างนี้กันเลย
เป็นสิ่งซึ่งสอดคล้องกับคำสอนของ
ครับนี่คือแกะ
ศาสนาอิสลาม
ย่างอ่า
ที่ปรากฏอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซูเราะห์ มามามานะอายะที่สองความว่า และผู้ทำช่วยเหลือสนับสนุน
สร้างพื้นที่เยอะมากแล้วก็พี่น้องชาวมุสลิมก็มากันเต็มไปหมดเลย
การไปเที่ยวและการสร้างความดี
นะครับ
และเพิ่มพูนความมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
สนุกสนานเฮฮากัน โอเค
และการกล่าวในงานของพระ
เดี๋ยวเราไป
ที่สำคัญ คือทราบว่ามัสยิดจักรพงษ์
อ่ามาดูด้านนี้
ถือเป็นสิ่งที่สำคัญของชุมชนชาวมุสลิมภาคตะวันออก
มีกาแฟ
ซึ่งเรา
นะครับกับขนม
ทางด้านนี้ เป็นมุสลิมที่มีความใฝ่ใจ
อืม
เป็นจริง
อืม
มีของรัตนโกสินทร์ และมีพระเกียรติที่เก่าแก่ ทาง
อันนี้เราไม่ได้แวะมาตรงนี้อันนี้เป็น ที่รับบริจาคเนาะ
บ้านอยู่ใน
อ่าเป็นข้าวตัง นี่คืออะไร อย่างเร็วๆ นี่นะออกทางนี้เนาะ ตรงนี้ก็มี อันนี้มี อ่า กราฟฟิตี้นะครับโดยรอบ ชิงแล้วเดี๋ยวโผล่ตรงนี้ปั๊บ แน่ ส่วนตรงนี้ก็ เดี๋ยว
ขายของนู่น ไปซื้อน้ำ
เออ เจ้าของร้านหาย
อ๋องั้นไปซื้อน้ำเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
<laughs> อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรครับ
เอาได้แหละ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ ขอดูนิดหนึ่ง อ่าโอเค ขอบคุณครับ ศาลกรมหลวง จากเจษฎา นะครับ อืม อืม